สืบต่อเกิดขึ้นมาทันทีเลยเป็น แล้วภพภูมิของมนุษย์เนี่ยเป็นภพภูมิที่เกิดในขันธ์ห้า นะเกิดบนขันธ์ห้าเกิดในขันธ์ห้า เรียกว่าปัญจโวการะปฏิสันธิจิตหล่อหลอมมาด้วยกระบวนการอันนี้ นะการเกิดเนี่ยเกิดด้วยขันธ์หนึ่งก็ได้อย่างอสัญญีสัตว์นี่อสัญญีสัตตาพรหม เกิดด้วยขันธ์หนึ่งเกิดที่รูปนะ เกิดที่รูปนะ ฌานไม่เสื่อมขณะที่อยู่ในฌานฌานไม่เสื่อม ไม่เสื่อมก็เกิดการปฏิสันธิรูปเลยไม่เอานาม นะแต่รูปนั้นมีชีวิตเพราะมันทำประกอบขึ้นด้วยกรรม แต่มันจะหมดอายุขัยของมันนะแต่มันนานเพราะมีแต่รูป นะนี่คือ สัตว์ที่มีขันธ์เดียวเรียกว่ารูปขันธ์เรียกว่าอสัญญีสัตตาพรหม แล้วก็สัตว์ที่มีสี่ขันธ์ก็พวกอรูปพรหมทั้งหลาย อรูปคือไม่มีรูปมีแต่จิตก็มีจิตเจตสิกรูปนี้ ก็คือมี เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยสี่ขันธ์เนี่ย นะอรูปพรหมนะมีทั้งหมด12 12 ดวง เนี่ยตรงเนี้ยนะเราต้องรู้แล้วพวกเราคนสัตว์ทั้งหลาย